สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสี่ จากวันนี้ เจ็ดสิบสาม นะครับ กับบรรยากาศที่ทุกสื่อข่าวบนโลกคริปโต พูดถึงพิธีลงนาม Genius Act ร่างกฎหมาย Stablecoin ที่ตอนนี้เป็นกฎหมายแล้วลุง Trump เซ็นแล้วอย่างเป็นทางการ ซึ่งพิธีลงนามก็เต็มไปด้วย ซี อี โอ ผู้ร่วมก่อตั้ง ทั้ง Chainlink ทั้ง Robinhood ทั้ง Coinbase ทั้ง ยู เอส ดี ซี Circle Kraken เป็นต้นนะครับ เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า politics follows money การเมืองวิ่งตามเงินนะการเมืองวิ่งตามเงินหมายความว่าอะไร ในสหรัฐอเมริกา ร่างกฎหมายฉบับไหนจะผ่านเนี่ยเพื่อน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ย้อนกลับไปดูว่าตอนแข่งขันเลือกตั้งเนี่ย ใครบริจาค ใครล็อบบี้นะเช่นกันคนที่เข้าพิธีลงนาม ทั้งในส่วนของ Coinbase ก็บริจาคเป็นล้านช่วงทั้งแคมเปญการเลือกตั้ง และพิธีสาบานตน ค่าคอนเสิร์ต ค่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ย Coinbase ลงเงินเป็นล้าน Circle ก็เป็นล้าน Kraken ก็แน่นอนหลายล้าน Gemini ก็หลายล้าน แล้วก็อีกหลายบริษัท ส่งผลให้พอร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านเนี่ย ตอนนี้สถาบันการเงิน Exchange ต่างๆ ธนาคารต่างๆ สามารถออก Stablecoin ได้ตามเงื่อนไขของรัฐบาล ต้องมีดอลลาร์หนุนหนึ่งต่อหนึ่งหรือหนุนด้วยพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็มีการ audit ตรวจสอบนะครับการเปลี่ยนแปลงของข่าวที่ขยับตลาดเนี่ยต่างจากสมัยที่ผมเพิ่งเริ่มเข้ามาลงทุน ตอนที่ผมเริ่มเข้ามาลงทุนเนี่ย ยกตัวอย่างสมัย สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดไม่ได้มี เอส อี ซี ซี เอฟ ที ซี ประธานาธิบดี แคมเปญการเลือกตั้ง ไม่มีแรงสิ้น มีอย่างเดียวคือ ไอ ซี โอ ไอ ซี โอ ยกตัวอย่างเพื่อนมาเล่าให้ฟัง เอ่อ Tezos จะทำ ไอ ซี โอ อี โอ เอส จะทำ ไอ ซี โอ Tezos จะทำ Decentralized Smart Contract มี On-chain Governance ถามว่าผมสมัยนั้นรู้จักไหม On-chain Governance คืออะไร เอ่อ เราจะโหวตยังไงนะ และไอ้ Smart Contract ที่เป็น Decentralized เนี่ย มันจะเป็น real world application ยังไง นึกภาพไม่ออก เพื่อนบอกบอลนึกภาพดิ Uber นะ สมัยก่อน Uber หรือ Ride Share App ทั่วโลกเนี่ย ที่ส่งของส่งอาหารเนี่ย เว็บ ทู เจ้าของ ซี อี โอ เอาเปรียบคนเป็นล้าน เอาเปรียบคนส่ง เอาเปรียบผู้บริโภค มีหักเปอร์เซ็นต์เยอะมาก อันนี้พูดถึงต่างประเทศนะครับ ตรงนี้ในอนาคตมันจะเป็น เว็บ ทรี Decentralized Smart Contract ที่เป็น Ride Share App ส่งอาหารส่งคนเป็นแท็กซี่ โดยที่ไม่มี ซี อี โอ แบบกระจายอำนาจทุกคนเป็นเจ้าของได้ และเราสามารถโหวตได้จากขึ้น rate ลด rate ต่างๆเนี่ย ผมได้ยินปุ๊บหูผึ่งลงทุนทันทีนะ เพื่อนบอก Filecoin นะ Filecoin จะทำ Decentralized Storage มี Dropbox ทุกคนจะเป็นเจ้าของหูผึ่งลงทุนนะครับ นั่นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดนะข่าวหาได้บน YouTube ประเทศไทยเนี่ย มีคนทำข่าวคริปโต หรือช่องคริปโตประมาณสิบช่อง เก้า ช่องพูดถึงเรื่องเทคนิคส่วนอีกช่องหนึ่งพูดถึงข่าว แต่เป็นข่าวผสมข่าวเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีข่าว FUD ก็จะเป็นพวก FUD จีนสมัยก่อน จีนแบน ไอ ซี โอ จีนแบนคริปโต จีนแบนขุด ข่าว FUD จีนใช้ได้บ่อย แล้วก็บางคนปล่อยข่าวบอกไวทาลิกตายแล้วอุบัติเหตุรถชนนะครับข่าวหาได้จากพันทิปจาก Reddit จาก Twitter เพราะสื่อข่าวใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงคริปโต จะเป็นข่าวคริปโตที่มีน้อยมากนะ แต่ทุกวันนี้ข่าวที่เราอยากรู้คือ กองทุนไหนจะจด อี ที เอฟ คริปโตตัวไหน กองทุนไหนบริจาคพรรคนี้เท่าไหร่พรรคนั้นเท่าไหร่ เสียงข้างมากเท่าไหร่ เสียงข้างน้อยเท่าไหร่ Fair Shake PAC บ้างอะไรบ้างเนี่ย เราต้องตามให้ทันนะ คนที่เล่นคริปโตสมัยนี้ต้องตามข่าวการเมืองให้ทัน และมันจะทำให้เราตีโจทย์แตก หรือยิ่งรู้มากเนี่ย ยิ่งจะช่วยเราในการตัดสินใจโดยเฉพาะสายซิ่ง ว่าตอนนี้เสียงข้างมากเป็นของใคร อ่า มันมีการบริจาคเท่าไหร่นะเงินจะไปลงกับใคร นู่นนั่นนี่เนี่ย สับซับซ้อนมากเพื่อนๆสับซับซ้อน ไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนนะ การเป็นสายซิ่งในสมัยก่อนเนี่ย ง่ายกว่าสมัยนี้ สมัยก่อนตลาดเนี่ย มัน predict หรือมันคาดการณ์ได้ง่ายกว่า อันเนี้ยต้องยอมรับเลย คาดการณ์ได้ง่ายกว่าเยอะ การถือสมัยเนี้ย คนที่เพิ่งเข้ามาปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ต้องถือนานนะ ต้องถือนานมากๆ และความเป็น decentralized เปลี่ยนไป ความหมายของ decentralization เนี่ย เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สมัยก่อนผมใช้คำว่า decentralized พูดจนฟันขาว สมัยนี้แทบไม่ได้พูด ยกตัวอย่างคนที่เป็น Bitcoin Maxi อาจจะมองว่า เฮ้ย Bitcoin decentralized ที่สุด แต่บางคนอาจจะมองว่าขึ้นอยู่กับการเมือง ขึ้นอยู่กับใครถือมากที่สุด ขึ้นอยู่กับเหมืองไหนใหญ่ที่สุดหรือเปล่า ตรงนี้มองได้หลายมุมมองนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีข่าวแต่จะมา พูดให้คนใหม่ฟังว่า ที่มาของสมัยก่อนสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย มันเปลี่ยนไปและเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงทั้งดีและไม่ดี เราต้องทำตัวเป็นน้ำที่ปรับสมดุล เข้ากับตลาดทุกอย่างคือเกมที่เราต้องตีโจทย์ให้แตก ผม คงชาตินี้ไม่มีทางตีโจทย์แตกแต่ จะพยายามตีโจทย์ให้มากที่สุดแล้วก็มานำเสนอให้มากที่สุด เท่าที่ความรู้ความสามารถจะมี นะครับ ก็ เพื่อนๆทางบ้าน ที่ลงทุนนานแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปเนี่ย คิดยังไงมองยังไงอนาคตจะเป็นยังไง มีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม